ซ้อมกันใหญ่นะซ้อมกันใหญ่นะสำหรับคอนเสิร์ต
สวัสดีพี่แตมครับสวัสดีครับ
สามมัน สามมันประจำบ้านโอ้โห
ครับ
รู้สึกคึกกันเหลือเกินนะ
<laughs>
วันนี้ผมได้โอกาสมาสัมภาษณ์สินเจริญที่บ้านนะครับเพราะว่าเชิญไปที่สตูคิดถึงจังไม่ยอมไป
ถ้าเกิดว่ามาบ้านสินเจริญเราก็มีเขาเรียกว่าที่นั่งกิตติมศักดิ์
อันไหนล่ะ
สำหรับพี่พี่แต้มครับ ตรงนี้เลยครับ
เก้าอี้แดงเลยนะ
ใช่เลยครับ
ปรบมือครับชัดเฟื่องอารมณ์ครับ
เฮ้ เออ ก็ดีใจจังเลยได้มีโอกาสมาสัมภาษณ์ เมื่อก่อนนี้เคยไปรายการของสินเจริญ
ใช่ฮะ
ได้ถูกสัมภาษณ์
ฮะ
วันนี้ได้มาสัมภาษณ์สินเจริญ โอ้โหพระเจ้า
พี่แต้มนี่ทุกทุกรายการให้เกียรติเราทุกรายการเลยนะครับ
ใช่ครับ
คือจะว่ายังไงล่ะ มันก็เราต่างคนต่างถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน
ใช่
การทำงานก็แบบนี้แล้วเนาะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เราต้องมีพันธมิตรใช่ป่ะ
ใช่ครับพี่แต้มแล้วก็สิ่งที่สำคัญไม่ไม่ไม่ใช่ว่าพี่แต้มติดตามรายการสินเจริญชันแขกเราเองก็เป็นแฟนรายการคิดถึงจัง
เอ อ เนาะ
ใช่ครับ
ใช
เอ่อ
ชอบมากเทปที่คุณเสกโลโซไปออก
อืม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 
วันนั้นร้องเพลงของจอห์นเลนนอนด้วยผมก็ชอบเพลงนั้นด้วยเหมือนกัน
อืม อืมอืม
แล้วก็ศิลปินหลายท่านไปไปออกคิดถึงจังเนี่ยก็คือคือสิ่งที่ทำให้คนชอบและติดตามคิดถึงจังเพราะเสน่ห์ของมันคือ มันได้ฟังเพลงที่ศิลปินคนนั้นหรือได้ฟังคำสัมภาษณ์บรรยากาศคำถามที่ไม่ค่อยได้ปรากฏที่ไหน
เนาะ
ครับ
แล้วผมเองก็ครับก็เป็นแขกประจำที่บ้านเขาเหมือนกันนะครับ พวกเราก็จะมาสิงสถิตกันที่นี่มา แลกเปลี่ยนก็เรียกแลกเปลี่ยนอะไรวัฒนธรรม
วัฒนธรรมครับทางด้านความคิดครับ
พี่พี่แต้มเราเพิ่ง เราเพิ่งแยกย้ายกันเมื่อไม่กี่คืนวันนี้เองนะครับ
พูดดีไหม เออ อย่าพูดไป
อย่าพูดดังไปนะ
เอ้ยที่จริงเราอะอยากไปที่สตูดิโอคิดถึงจังมากกว่าที่แบบเนาะ
เนอะ เออแต่ที่นี่ดีกว่าคือเรารู้ว่าที่นี่มันมันครบบริบูรณ์กว่าที่นู่น
เอออยากเปลี่ยนบรรยากาศบ้าง นะ
อือฮึ
เออที่นี่รู้สึกว่าเราเราจะมี มีทุกอย่างพร้อมแล้วไม่ต้องเสียเวลาเฮ้ยเริ่มเลยดีกว่า
โอเคฮะ
ครับครับครับ
นะ คือมันเป็นธรรมดาของของรายการคิดถึงจังคือต้องถาม
ครับ
ประวัติกันก่อนว่าวงสินเจริญมันเป็นเป็นไงมายังไงถึงเป็นสินเจริญได้ ตอนนี้เรารู้มี มีบอย
บอมครับ
มีบอมมีเบิ้ลใช่ครับใช่ไหมสามคนพี่น้อง
เบิ้ลแล้วก็บอย
ครับ
ครับ
เนาะ
เริ่มจากสามคนเนี่ยแหละฮะ
เอาเอาสามคนก่อนเออสามคน
ใช่ฮะ
เชิญบอยครับ
ไอ้ถ้าเกิดว่าถ้านับเวลาที่ ร้องเพลงเล่นดนตรีกันมานี่ก็สามสิบปีอยู่ดีพี่แอมปีนี้สามสิบปีอยู่ดีที่ผมร้องเพลงเล่นๆกับพี่บอมพี่เบิ้ล
โอ้พอๆกันเลยเนาะอืม
ใช่ฮะตั้งแต่ผมอยู่ปห้านู่น
ปห้าเนาะโอ้ถึงว่าสามสิบปียังดูหนุ่มกันอยู่
เออใช่ครับแต่ว่าถ้าเป็น โอ้ยพี่แต้มขอบคุณมากครับ
ครับผม ครับผม
อ่ะจริงๆยังดูประมาณ
สมแล้วที่สนิทกันขอบคุณครับ
พี่แต้มลองถามไอ้นี่สิครับ
<laughs> ดูดียังดูดี
ออดัสหรือบีเงินเขาจะเข้าใจดี
นี่ไม่ได้ทำเลยเดี๋ยวไม่ทำ
อ่ะแล้วไงต่อ
แล้วก็แต่ถ้าเกิดว่านับถึงการเป็นวงสินเจริญ
มาไหมอ่ะ
บราเธอร์สจริงๆแล้วเนี่ยสิบห้าปีพอดีครับนี่ถือว่าคิดถึงจังมาอยู่ตรงนี้ผมยินดีที่สุดเลยเพราะว่ามันครบสิบห้าปีสินเจริญพอดิบพอดีฮะ
สิบห้าปี อืม อืมอืม
เริ่มต้นจากที่ พี่บอมเขาพี่เบิ้ลเขาทำเขาแต่งเพลงขึ้นมาหนึ่งเพลงฮะ แต่งเพลงเพราะด้วยตัวเองเป็นโรคหมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท
ตัวมันสูงป่ะ
นอนนอนอยู่ที่บ้านไม่รู้จะทำอะไรดีแต่งเพลงดีกว่าแล้วก็อัดเพลงเอาไว้อัดเล่นๆนี่แหละฮะใช้ซีต้าโปรก็อัดเล่นๆ
ไม่หรอก
พี่บอมเอาเพลงไปเปิดตอนนี้บอมทำร้านอาหารอยู่ที่หลัง เอ แบค ฮะ
โอ้มีร้านอาหารด้วย
มีร้านอาหารของตัวเองครับ
เมื่อก่อนร้านอาหารครับ
ร้านอาหารเล็กๆนะ
แต่ว่าไม่อร่อยเท่ากับครัวชลัดหรอกครับ
ไม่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 
เฮ้ยโอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
นะ
รสชาติอร่อยเนอะ
เดี๋ยวเอาเอาทำอาหารอะไร
อร่อยมากอร่อยมาก
ผมเจียวไข่เจียวอร่อยเหมือนคุณเจียวนะคุณแต้ม
ไม่ไม่คุณ
เห็นไหม
ไม่
โอ้โห
เห็นไหม
นะ
ผมจะผม
เฮ้ย
เห็นไหม
อยากรู้คุณตั้งร้านอาหารด้วยเหรอ
แกไม่สนแล้วเรามายังไงเสียเลยไม่สนแล้ว
มี เมื่อก่อน
ตอนไหน
เมนูเมนูอะไรเด็ดสุด
มี เมนูเด็ดสุดที่ร้านอาหารคือเมื่อก่อนเนี้ย
ตอนอยู่ที่
หลังไอ้แบบ
หลังเอแบค
หมู่บ้านอะไรนะ
หมู่บ้านเสรีเนี่ยฮะ
หมู่บ้านเสรีใช่ไหม
หมู่บ้านเสรี
ใช่ครับหลังเอแบคนี่เลย
ที่ที่พี่เคยไปสมัยก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
พี่แตม
ใช่
เออที่ไปถ่ายรายการ
ที่ทีเนี้ยไอ้ร้านอาหารเนี่ยเป็นว่าได้แม่ครัวเก่าแก่มา
อืม
ในว่าเคยทำสตูไก่ให้ร้านการดาเบเกอรี่
โอ
โอ
ถือว่าการดาเบเกอ้รี่
เราก็เลย
ย
ถือว่าแม่ครัวพ่อ
สตูเนื้อ
สุด
ครัวต้อง
อย่างนี้นะ
ยอด
สุดๆฮะ
สตูเนื้อสตูไก่
เออ ตอน
ขายสตูเนี่ยขายดีแต่ขาดทุน เพราะว่า
ใส่มาใส่
อ้าว
เพราะว่าไม่ใช่หรอกเจ้า
เยอะไป
เจ้าของเจ้าของกินเอง
ของกิน ของกินเองอร่อยจริง
พ่อเจ้าของแม่เจ้าของเพื่อนเจ้าของญาติเจ้าของ
พ่อเจ้าของแม่เจ้าของ ทั้งครอบครัวสินเจริญก็หมดแล้ว
พี่แต๋มเนี่ยฮะพี่แต๋มก็โอ้โหเชี่ยวชาญเรื่องร้านอาหารเป็นอย่างนี้ด้วยเหมือนกันนะฮะ
ครับ
เหมือนพอๆกันแหละเออแต่อัน
เนาะทำเอง
อืม
นี้มันมันเราเราไม่ได้ทานเองหรอกคนช่วยกันทาน
ทำเองทานเอง อ๋อ ยามมีทาน
<laughs> ทำนองนั้น
ปรากฏว่า
เดี๋ยวเอาเรื่องสัมภาษณ์คุณสิเว้ยเออ
ปรากฏว่า ไอ้ไอ้เพลงตัวอย่างเนี้ยที่เบิ้ลเขาเขียนผมมาทำดนตรีไปเปิดในร้านอาหาร
เออ ที่ของตัวเองนะ
ร้านอาหารของตัวเองก็ปรากฏว่ามีคนมาถามเยอะพี่เทชื่อชุดอะไรซื้อได้ที่ไหน
เนี่ยเพลงอะไรพี่เพราะจังเลยซื้อได้หรือเปล่า
เมื่อสิบห้าปีที่แล้วใช่ไหม
ผมว่าประมาณสิบเจ็ด
สิบ
ใช่ฮะ
ปีที่แล้วสิบเจ็ดสิบแปดปีที่แล้วฮะตอนนั้นผมน่าอายุยี่สิบสี่
เจ็ดปีที่แล้วตอนนั้นเท่าไหร่อายุเท่าไหร่ จำได้ไหม ยี่สิบสี่แล้วตอนนั้น
อืม
ฮะ
ครับ
สิบเจ็ดปีโอ้พระเจ้ามันก็ห้าสิบแล้วสิเนี่ย
พี่แต๋มฮะใช่ครับเขียนแล้วครับ
พี่บอลเขาก็เลยเห็นว่าเอ้ยไอ้เพลงที่เบิ้ลมันแต่งขึ้นมาเฉยๆเพราะมันป่วยเนี่ยเอามาเปิดอยู่ในร้านอาหารแค่นี้คนยังถามถึง
เออ อืม
เฮ้ยไอ้ไอ้ไอ้การที่เราสามคนเป็นนักดนตรีเล่นดนตรีมาตั้งแต่เด็กเนี่ย เรามันมันทำให้ความเกิดแรงบันดาลใจนะฮะเกิดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง
โดนคนยอบ้างงั้นเถอะ
ที่จะทำเพลง
ใช่ใช่ใช่
โดนคนยอ
บ้ายอบ้ายอ
คน
ใช่
ถูกต้องเลย
มันยอเราทำไมไม่น่าจะน่าจะทำเป็นเทป
อ่า
อะไรอย่างนั้น
เอออย่างงู้
เนี่ย
อะไรอย่างนั้น
นอย่างนี้
อย่างนั้นเลย
โดนยอ
ใช่ฮะ
จากพี่บอมก็เลยใช้เหตุผลนี้แหละ
ลูกยอนั่นแหละ
ใช้เหตุผลนี้แหละในการปิดร้านซึ่งมันจริงมันต้องปิดอยู่แล้ว
เพราะมัน
เหตุผลไม่ได้ดูสวยกว่า
มันถึงเวลาแล้ว
เออโทษขอโทษ ร้านนี้ต้องปิดเพราะเจ้าของจะเข้าวงการบันเทิง
ปิดกิจการ
ยอด และแล้ว
และแล้วเมื่อ demo เทปเสร็จ
ฮะ
ผมก็ได้จำได้เลยตอนนั้นนั่งรถรถเมล์สายเก้าสิบเก้า
รถเมล์
ใช่ครับ
ใช่ใช่
นั่งกันไปสามคนสายเก้าสิบเก้าผมโหน เบิ้ลโหนแต่ให้บอยนั่ง
ไม่ต้องละเอียดขนาดนั้นครับไม่ต้องละเอียด
เออ
ครับ
ขนาดนั้น
เก้าสิบเก้า
เสียสละให้
ครับ
ละเอียด
น้องครับ
เอาไปถึงนั่นเลยฮะ
ได้ไม่เป็นไรเราไม่ชอบเลยเราตัดทิ้งได้
ครับผม ไปถึงบริษัทชื่อ อี เอ็ม ไอ
อีเอ็มไอเพชรบุรี
บริษัท อีเอ็ม ไอ
อ๋ออี
ตอนนั้น
เอ็มไอ
ไปถึงปุ๊บก็จะขอเข้าพบอ่าบอส
เพชรบุรี
คุณประมาณ
บริษัท เขาเขาบอกว่าเขา
คุณประมาณป่ะ
ไม่ใช่ตอนนั้นคุณวิชาติ
เอาคุณพิชาติเห
คุณวิชาติ
ใช่ครับ
รอเอาก่อนเอาคุณประมาณ
ตอนนั้นคุณวิชาติแกไม่ยุ่งแกยุ่งอยู่แกก็เลยบอกว่าถ้างั้นทิ้งไว้ที่พนักงานหนึ่งคนที่อยู่ข้างหน้าผมหันไปมองอ๋อพนักงานทำความสะอาด
ชื่อคุณนิด
ผมทิ้งไว้
คนแรกที่รับเทป demo สีเรือนคือพนักงานทำความสะอาดของ
พนักงานทำความสะอาด
อี เอ็ม ไอ ฮะ
ครับ
อ่า
ผมกลัวว่า demo ตอนนั้นเวลาทำมันจะมีค่าใช้จ่ายใช่ไหมพี่แต้มเพราะนั้นมันก็มีค่าสำหรับเรามากก็เลยบอกว่าขอโทษครับชื่อคุณอะไรอะครับเขาบอกว่าเขาชื่อนิดค่ะ
เออ เออเออเออ อืม
คุณนิดนะฮะ
ผมก็เรียกผมก็เรียกเขาว่าคุณนิดเขาบอกว่าไม่เป็นไรเรียกนิดเฉยๆก็ได้ค่ะผมบอกเอาผมเรียกคุณนิดแล้วกัน
จำได้เลยนะคุณนิด อืมอืม
คุณนิดเก็บไว้ผมหน่อยถ้าเกิดว่าภายในสิบห้าวันเขาไม่ติดต่อกลับไปอ่ะผมจะมารับคืนนะเพราะมันมีความหมายสำหรับผมมาก
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
อ่าคุณนิดแกก็เก็บไว้ให้พนักงานทำความสะอาดบริษัท อี เอ็ม ไอ คุณนิดถ้าดูอยู่ผมขอบคุณคุณนิดครับ
ครับขอบคุณมาก
ครับ
คุณ
นะครับ
ผม
นิดครับ
ขอบคุณครับ
ครับ
คุณได้สร้างศิลปินขึ้นมา
ถูกต้องครับพี่แต๋มครับ
คุณนิดครับคุณมีมีมีอะไรมีบุญคุณมี
ฮะ
มีบุญคุณกับผม
อะไร มากๆที่ทำให้สามศิลปินนี้เกิดขึ้นมาอยู่ใน
อืม
ใช่ครับ
วงการเพลงของบ้านเราได้อย่างสง่างาม
โอ้โห
ครับ
ปรบมือคุณนิดครับ
โอ้โห พี่ต่างคิดดูว่าคนอื่นๆอาจจะเข้าวงการด้วยพจน์อานนท์อุปวิริยะ
นี่คุณนิด
คุณนิดครับ
นี่ฮะนิด
พนักงานทำความสะอาดของ
ใช่
ครับ
อีเอ็มไอ
ครับผมครับ
ครับผม
เมื่อสิบห้าปีที่แล้ว
ครับ
ใช่ครับ
กว่านั้นอีกครับ ประมาณนั้นนะ
ประมาณดูดู
เซสักสิบ
อ่า
ดูดีหน่อยสิบห้าปี
ห้าสิบหกปีใช่ใช่
นั่นก็คือจุดเริ่มต้นในการทำเพลงของสินเจริญครับเพราะว่าหลังจากที่คุณนิดรับเทป
ครับ แล้ว
demo เราไป นั่งรถเมล์กลับมาบ้านแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเลยฮะ
อ่า
สักประมาณสามชั่วโมงถัดไปก็มีโทรศัพท์จาก อี เอ็ม ไอ นี่แหละในวันเดียวกันเลย
สามชั่วโมงเท่านั้นเอง
อ๋อคุณอ้าวเทปหายแล้ว
บอกว่า ช่วย
หรือไงส่งมา
เฮ้ย นิดชอบมากขอขอก๊อปหน่อยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย เรียกเราสามคนกลับไปบอกว่าเอากีตาร์มาได้ตัวหนึ่งใช่ฮะ
โอ้ ภายในสามชั่วโมง โอ้ตาลีตาเหลือกกลับไปเลยสิเนี่ย
ครับ
โอ้ยผมจำผมจำเหตุการณ์ได้พี่บอมเขาตั้งใจมากเพราะเขาทำ
มือไม้สั่นเลย เฮ้ย
demo นี่มาตั้ง สามสี่ เดือนก็
กี่ตังค์หมดไปกี่ตังค์
โอ้โหก็ตอนนั้นเป็น
เยอะนะ
ห้าร้อย
พันนะหลายพันนะ
หลายพันเลย
อะไรพัน
หลายพันฮะ
อืม
พันหก
ได้
เห็นไหม
แล้ว จากนั้นเนี่ย
ละเอียดเนาะ
เราก็มี
ละเอียดเนาะทำที่ไหนอะ
ที่บอกเป็นพัน
ความ
เฮ้ยเบิ้ลเบิ้ลทำที่ไหนทำที่ไหน
เนี่ยพยายาม ทำที่เอาตอนนั้นไปทำทำทั้งที่บ้านด้วย
ห้องอัด
ทำที่บ้านนี่
แล้วก็ไป
ด้วย
นะฮะใช้เครื่องอัดแบบพี่บอมต้องศึกษาเองปังปังปั้งแบบนี้
เอาไปหาต องไปหาเครื่องเครื่องอัดมานะฮะพี่แต๋มก็ต้องเอาเครื่องทำ demo ไป
โอ้เนาะเลือดตาแทบกระเด็นเนาะกว่าจะได้เป็น
ครับ ครับครับ
ครับเครื่องอัดสี่แทร็ก
ศิลปินนี่เนาะ
ครับแล้ว
โอ้น่าสงสาร
แล้วก็หลังจากนั้นก็ ยื่น demo ไปอยู่กับคุณนิดคุณนิดรับ demo ไปนั่งรถเมล์กลับมาอยู่บ้านสักประมาณสามสี่ชั่วโมง
สามชั่วโมงโทรศัพท์กลับมาโอ้ดีจังเลย
สุดท้ายครับใช่ครับ
โทรกลับมาพี่บอมนี่กอดพ่อกับแม่ร้องไห้ก่อนเลยเพราะว่านี่คือสิ่งที่รอคอยอยู่ฮะ
พันหก บอกทีมงาน
โอ้
ถือกีตาร์ไปหนึ่งตัวขึ้นไปถึงคราวนี้ได้เจอละ
เหรอ
ได้เจอบอส อี เอ็ม ไอ ได้เจอคนที่เป็นโปรดิวเซอร์ใหญ่ อี เอ็ม ไอ
เออ
นั่งกัน เหมือนกับที่ผมกับสามคนพี่แต้มนั่งแบบนี้
อ่าอ่าอ่า
เขาก็นั่งขอเพลงมา
อืมเล่นตรงนั้นเลย
ผมสามคนก็ร้องเอาอยากสีเดินอยากร้องเพลงอีกก็ร้อง
เพลงแรกเพลงอะไรเพลงแรกที่เสนอไปเพลงอะไรจำได้ไหม
ชื่อชื่อเพลงสัญญา
เอาสักหน่อยดิอ่ะ
สัญญา
อ่านี่ถือว่าเป็นเพลงแรกที่เป็นเปิดประตูบานแรกของเรากับวงการเพลงครับ
ที่กอดพ่อร้องไห้ด้วยเพลงเพลงนี้
ใช่ครับ
โอ้โห
สัญญาครับ
จากกันเธอลืมเลือน คำที่ย้ำเตือน อาจเพียงลมที่พัดพาอ่อนปลิวเบาก่อนปลายรุ้งเส้นทางเดินคดชัน เธอที่สำคัญ กอดประคองไตรตรองไว้ส่องทางดังตะวันฉายเป็นดอกไม้ที่ล่องลอยหอมหวนกลิ่นไอแห่งความฝัน จดจำคำเธอสัญญาที่เป็นดังลมพัดเลยผ่านไปสัญญาเป็นอะไร ทำไมไม่รักษากันบ้าง ต่างคนต่างเคยร่วมทางขอบฟ้าเส้นทางที่ทอฝัน สัญญาแปลเปลี่ยนไป หมดความหมายลงสิ้นพรัน ราตรีที่เงียบงัน กับภาพฝันกับคำเธอสัญญา
ถ้า E ถ้า อี เอ็ม ไอ ไม่รับมันก็บ้าแล้วล่ะ
<laughs>
โอ้ดีว่ะ
ต้องขอบคุณพี่แต๋มที่ชวนให้ร้องนะฮะ
ขอบคุณครับพี่แต๋ม
เพราะถือว่าเป็นการร้องแบบครบรอบ
เออเนี่ยเนี่ย เนี่ย
สิบห้าปีด้วย
เพิ่งเคยได้ยินนะเนี่ย
ครับ
ฮะ
เพิ่งเคยได้ยินเพลงนี้
นี่เป็นเพลงแรกของสินเจริญ
โอ้
แล้วก็เป็น
เลยครับ
โห
เพลงที่สร้างปรากฏการณ์ บน หน้าปัดคลื่นวิทยุเล่าให้ฟังหน่อยบอย
โอ้โห
อืม
ดีใจจริงๆพี่แต๋มตอนออกเทปไปความฝันของคนออกเทปอะฮะ
ครับ
เออ
ตอนนั้นก็คือดูชาร์ตวิทยุ ชาร์ตอันดับเพลงวิทยุโอ้ยเราจะมีเขาไม่มีเขาไหม
ถูกต้อง บิดไปเถอะมึง
โอ้โหจริงๆฮะบิด
บิดไปเถอะ
ใช่
เออบิดไปเถอะบิดไปเถอะเหมือนกันแหละ
ดูบิดคลื่นไหน ไอคนรู้จักก็โทรบอกว่าตะกี้คลื่นนี้เปิดคลื่นนี้เปิด
เออเฮ้ยได้มาแล้ว
อ่า
แน่
เปิดแล้วไปที่
อ่า
ตื่นเต้น
นี่เออเหมือนกัน
อ่าใช่เหมือนกัน
ตื่นเต้นที่สุด
ตอนนั้นวงการวิทยุถือว่า
เหมือนกัน
เออ
คึกคักมากเลยนะ
ใช่
ใช่ดีเจมันคลื่นหน้าปัดมันเพียบไม่เหมือนสมัยนี้แล้วแต่ละคนไม่ได้มีค่ายมีอะไรเราก็จะเป็นพวกอิสระทั้งหมด
ฮะโอ้
อื
เปิดเปิดสนุกเปิด
อินดี้
มครับ
แล้วก็จะเปิดเราก็จะบิดตามคลื่นต่างๆ
สนุก
ครับ
เฮ้ยเพลงเรามาแล้วเว้ยเฮ้ย
ใช่อย่างนั้นเลย
ใช่ไหมสนุกตอนนี้ใช่ไหมแล้ว
พ่อกับแม่นิ่งแล้วใหญ่
โอ้พ่อแม่เนี่ยไม่ต้องห่วงแล้ว
กลัวเพลงลูกไม่ติดชาร์ต โทรขอกลัวดีเจจำเสียงได้พ่อพ่อฮัลโหลฮัลโหลพ่อดัดเสียงพ่อดัดเสียง
ขอ
พ่อเสียงอะไรอย่างนี้ฮะ
คือ คือคุณผู้ชมครับคือขอนอกเรื่องนิดนึง
ฮะเชิญฮะ
คือผมประทับใจกับสินเจริญเนี่ยไม่ได้เขาเท่าไหร่หรอกประทับใจพ่อแม่เขา เขาหนุนลูกเขาแล้วเขารักลูกเขาแล้วเขา คือไอ้พวกนี้มันดังเพราะพ่อมันเนี่ย เพราะพ่อแม่ช่วยกันช่วยกันส่งเสริมแล้วก็หนุนลูกตลอด
ถือเป็นเบื้องหลังสำคัญครับ
อันนี้มันเป็นอะไรซึ่งซึ่งซึ่ง
ด้วยความเข้าใจ
ซึ่งไม่มีใครแบบนี้หรอกอย่างพวกพี่ที่เกิดมาทำเพลงเนี่ยพ่อแม่ไม่รู้ไม่ได้สนใจไม่ได้อะไรเราแต่นี่เนี่ยพ่อแม่
อืม อืมอืมในรุ่นพี่แต้ม
support หมด
คือคือจริงๆแล้ว
ครับ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆ
ถ้าจะพูดถ้าจะพูดถ้าพูดให้เข้าใจก็คือว่าพ่อแม่เนี่ยสนับสนุนสมมติสมมตินะฮะ
อืม
สมมติว่าถ้าผมเนี่ยเป็นพนักงานดูดซ่วมอะสมมติผมทำงานเทศบาล
เออ อืม
พ่อกับแม่ก็จะภูมิใจที่ผมทำงานเทศบาลอะไร
อืม ใช่
ใช่พ่อจะ
เงี้ย
ใช่
โทรศัพท์ไปทุกบ้านเลยว่าส้วมเต็มหรือเปล่าส้วมเต็มหรือเปล่าเพื่อให้ลูกได้มีงาน
หรือเปล่า
ใช่
เพื่อลูกมีงานครับ
เพราะนั้นเพราะนั้นแกก็จะเป็นฝ่ายแบบ
คือ พี่ที่แม่พี่สัมภาษณ์มากี่คนก็ตามนะ
ฮะ
พ่อแม่ไม่สนับสนุนเต้นกินลำ
เข้าใจเรา
อืมอืม
กินมันไม่ดีนะลูกชีวิตเรานี่มันต้องก้าวหน้าในทางธุรกิจ
อ่าฮะฮะฮะ
ฮะ
ต้องทำงานธนาคารต้องทำงานการเมืองต้องราชการมัน
ข้าราชการอะไรต่างๆอืม
นะ
มั่นคงลูก
ครับ
อืมอืม
นะแต่นี่โอ้โหลูกทำอะไรก็หนุน
แต่ไม่แน่นะพี่แต้มพอผมทำมาสิบห้าปีอ่ะเขาอาจจะคิดก็ได้ว่าเออน่าสนับสนุนมันทำราชการเนาะ
ดีจังเลย เราย้อนกลับมาเดี๋ยวพลิกพลิกอารมณ์
ฮะ
พลิกอารมณ์กลับมาที่
ครับ
ชาร์จเพลง
ชาร์ตเพลง
โอ้โหเอ่อปรากฏว่าตอนนั้นมีคลื่นวิทยุชื่อ Pirate Radio ของพี่วินิต
เออวินิตอ่าวินิต
รัตนชัยฮะ เพลงสัญญาของสินเจริญ
จัดอยู่ที่ทาวน์อินทาวน์
ใช่ใช่
ขึ้นอันดับหนึ่ง
ขึ้นอันดับหนึ่งครับ
โอ้โห
คลื่นเดียว
ดีใจ
พี่แต้ม
ครับคุณ
มาก
ผม
ผู้ชมคลื่นเดียวของวินิต
ฮะ
โอ้โหผมแบบ ความรู้สึกของคนที่มันเพลงขึ้นอันดับหนึ่งเฮ้ยเป็นอย่างนี้ไงเนี่ยแล้วเพลงขึ้นอันดับหนึ่งเนี่ยมันจะโดนเปิดตลอดนะฮะจะโดนเปิดตลอดเราก็ได้ฟังเพลงเราตลอดปรากฏว่าเฮ้ยผ่านไป
ต้อง ถูกต้อง
หนึ่งอาทิตย์หนึ่งเดือน สองเดือนสาม
สามเดือน
สามเดือนยังอยู่
เดือนสี่เดือน ไอ้เพลงสัญญาเนี่ยยังอยู่ที่ชาร์ตอันดับ
สัญญา
อันดับ
หนึ่ง
โอ้พระเจ้า
หนึ่ง
โอ้แต่ลืมดูไปมันเปลี่ยนที่บนแบ็คเฮด
โอ้โห
เฮ้ยแต่วิ
คือช่วงเวลาจังหวะเวลานั้นอธิบายให้คุณผู้ชมเข้าใจว่าเราเนี่ยออกเพลง
คำสัญญา
โอ้
สัญญาติดชาร์ตอันดับหนึ่งแต่มัน
ฮะ
เออ
ติดจริงๆเนี่ยประมาณหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
เออ
หลังจากหนึ่งเดือนผ่านไปในวง
นะฮะ
Blackhead ตอนนั้นน่ะก็ออกเพลงที่สัญญา
ที่สัญญา
ก็ยังอยู่เช้ายังอยู่
ขอให้คำสัญญา ฉันจะรักรักเป็นเธอ
อ๋อ
ต่อไปสัญญาเนี่ยอยู่สามสี่เดือน
ครับ
เฮ้ยแต่ดีนะคือเอาพูดพูดถึงคุณวินิตนิดนึง
ครับ
ในฐานะที่เราเราอยู่ในวงการนี้ด้วยกัน
ครับพี่แต๋ม
วินิตเนี่ยเขาเปิดเพลงพวกพี่มาตั้งแต่สมัยเขาเริ่มจัดรายการ
ตั้งแต่
ครับ
อ๋อ
ของ
พี่แต๋ม
ใช่
Night Spot นู่นน่ะ
Night Spot
ใช่ใช่
คือพวกพี่เนี่ยพอไปปุ๊บวินิตเนี่ยนะพี่แจ๊บไปสัมภาษณ์
นี่
ไปสัมภาษณ์คือเขาจะ
อืม
เขาจะชอบแล้วจะหนุนเนี่ยนี่ต้องขอบคุณวินิตเหมือนกันในในในฐานะที่ผมเป็นนักร้องคนหนึ่งวินิตเนี่ย ช่วย
ถือว่าเป็น
สนับสนุนพวกเราได้อย่างเพลงอะไรซึ่งไม่อยู่ในตลาดหรือเป็นเพลงอะไรซึ่งซึ่งไม่ไม่ใช่เพลงป๊อป
ครับ
ครับ
เขาจะ ช่วยพวกเราช่วย
ครับ
เรื่องจริงพี่แต๋มผมเสริมอีกนิดนึงตรงที่ที่จริงแล้วผมสามคนไม่ใช่เป็นวงดนตรีแบบหูยชื่อดังหรือคนจะรอคอยมากนะฮะพี่วินิตเนี่ยจัดงานใหญ่อย่างเทศกาลดนตรีวินเทอร์เขาใหญ่วงดังๆทั้งนั้นก็ยัง
อืม เออจะมีสินเจริญ
ก็ยังชวนผม
ใช่
ล่าสุดแกทำรายการคอนเสิร์ต The Session
The Station นี่ก็ไปออกบ่อย
ล่าสุดก็ใช่ก็เพิ่งก็เพิ่งชวนผมไป
เนี่ยก็ไปออกไปตลอดแหละเออเขาก็พี่แต้มเขาก็พูดอย่างงู้นอย่างเฮ้ยมันมันก็ยังน่ารัก
ฮะ ครับ
อืม
อ้าวเราเปลี่ยนเรื่องกลับมาที่สินเจริญ
อืม ครับผมเออเราเปลี่ยนเรื่องทุกเรื่องเลยนะครับ
ครับ มันเป็นพิธีกรที่แบบว่า
แวะ แวะ
จะวกอะไรมานี่จะเก็บหมด
เราต้องแวะนิดนึง
เออ
เอ้ยต้องเก็บละเอียดเราต้องเก็บหมดพอวินิจเราก็อ่ะ
ฮะ โอเคฮะนิดนึงนิดนึงจะได้มีข้อมูลอื่นๆด้วย
วินิจซะหน่อยเออเออเป็น detail อ่ะ
ครับ
เราวกกลับมาที่ติดชาร์ต
ครับ
สามเดือนสี่เดือนปรากฏสัญญาเหมือนกันชื่อเดียวกันแต่ดันเป็นของเรา
อืม
สัญญาแบล็คเฮด
เดือนหนึ่ง เออแล้ว
ผมก็อ่าจบก็จบงานอ่าสินเจริญชุดแรกด้วยยอดขายที่โอเคพอจะไหว
เออเออ
อืม
พอจะไหวนั่นหมายความถึงว่าชุดหน้าได้ทำแน่ๆ
ครับ
ใช
ถ้าเกิดกับยอดขายที่มันไม่เจ๊ง
ต่อนนั้นถ้าคิดเป็นม้วนเทปก็เราขายได้ประมาณ แปดหมื่น ม้วน
โอ้พระเจ้าเยอะนะเว้ย
ในชุดแรกในตอนนั้นครับ
ครับครับ
เยอะนะในสมัยสมัยก่อนถือว่าใช้ได้เลยแปดหมื่นม้วนในกลุ่ม
ครับ
ครับ
กลุ่มคนที่ฟังเพลง
ครับ
เป็นพ่อครึ่งหนึ่ง
เออ
ครับผมคุณพ่อสี่หมื่นฮะ
เอาพ่อไม่พ่อห้าหมื่น
ห้าหมื่นละ
พ่อกระซิบบอกนี่คุณแต้มผมเนี่ยนะช่วยหนุนมันเนี่ยดูซะเนี่ย
และ
กลัวเทปยืด
ห้าหมื่น
ขี้เกียจแช่ช่องฟรีซ
ม้วนละม้วนแต่หกสิบบาทแต่ไม่หกสิบไหมหกสิบหมดตัวเลย
ใช่
อ๋อ
ขายหมด หนี้สิน
ต้อง
เพราะไอ้ลูกสามคนเนี่ย
ต้อง ต้องบอกว่าหลังจากนั้นเราเราก็จะมีงานต่อเนื่องถึงแม้จะไม่สม่ำเสมอนัก
อืม
ครับ
อืม
แต่ก็ แปลกพี่แต้มอยู่ในบริษัทเทปที่เป็นบริษัทเป็นค่ายเทปที่ก็บอกว่า international ก็คือ
อืมหัวนอก
ใช
ว่า
ทั้งนั้น่อืม
เป็นจัดจำหน่ายของศิลปินต่างประเทศจากบริษัทแรกคือ
อืม
อี เอ็ม ไอ ก็มาอยู่บริษัทโซนี่
อืม
Sony Music ครับ
ไปส่วนนี้อีก
โซนี่อีกจากโซนี่ก็อยู่ Warner
โอ้ฝรั่งทั้งสิ้น
ฝรั่งทั้ง
อืม
โอ้ชื่อฝรั่งหมด
สิ้น สังเกตได้ว่าบริษัทเทปที่เป็นไทยๆที่ ประสบความสำเร็จมากอย่าง Grammy อาร์ เอส
ไม่มีไม่สน
Bakery ไม่ใช่ไม่สน
อืม
<laughs> เขาคงเขาคงไม่ถูกใจลักษณะแบบอย่างนี้เพราะว่าเพลงเราเนี่ยต้องบอกก่อนบางทีเนี่ยมันอยู่ หลายคนบอกว่าเพลงสินเจริญมันไม่ได้อยู่บนหน้าปัด อะไรอย่างนั้นนะ
มันมีความเฉพาะตัว
ก็แล้วแต่ทุกคนวิจารณ์กัน
เหมือนเหมือนเหมือนเพลงเพลงตระกูลพวกพี่เนี่ยเหมือนกัน
ครับ
อ่าฮะ
ก็เป็นอะไรเฉพาะตัว
เฉพาะตัว
อืม
แล้วพวกเราจะไม่ค่อยอยู่ในหน้าปัดเท่าไหร่หรอก
อืม
มันเป็นอะไรพิเศษ
อืม
ครับ
ครับ
เป็นคนลักษณะพิเศษ แต่มันมันก็ยืนยันได้ว่าสิ่งที่ผ่านมา
อืม
สิบห้า ปีเนี่ยยังอยู่
ครับผม
อืม ขอบคุณครับพี่แต๋ม
ยังอยู่นี่ยังอยู่บนบอกถึงอะไร
ครับ
ครับ
เหมือนก้อนหินนะ
ครับ
จะกว้างจะปานนั่นก็อยู่ตรงนั้น
อืม
ครับ
อืม
อืม
ปัจจุบัน
ใช่ไหม
ครับ
นี้เรามีงานใหม่ของเราด้วยที่เราร่วมกันทำทั้งวงเราเนี่ย
เออ
ครับ
อืม
ด้วยการจัดจำหน่ายของเราเอง
เห็นไหม
เรามีช่องทางแล้ว
ไม่มีเล็ดไม่มีเล็ดไม่มีหลุดไม่มีลอดไปได้เลยเพราะเป็นนักธุรกิจการ
ครับผม
ครับ
ครับ
ตลาดด้วยหลายๆอย่าง
เพราะตอนหลังเนี่ยไปดีลกับใครเขาก็
อ่า
เขาก็ไม่เอาตอนนี้ต้องทำเอง
ปฏิเสธใช่ครับ
จ็อก จ็อกมือจ็อกมือเบสเขาก็มีหน้าที่เอาเอาไปวันนี้สองร้อยม้วนขี่
ต้องทำเองทุกอย่าง เอ้ย
สองม้วน
มอเตอร์ไซค์แบกไปหนิงส่ง
ได้เลย ขายตาม
ใช่
โรง
ปั๊ม
อ๋อกี่เปอร์เซ็นต์ก็ตะกี้ที่บอกเหมือนกันว่าพี่พี่แต้มถ้าเขายังไม่มาอีกสิบห้าทีก็คงต้องโทรตามแถว
เกลือ
โรงพยาบาลต่างๆ
โรงพยาบาล
มา
หน่วยกู้ภัย
ตามที่โรงพัก
คุณทำให้รายการก็ถ่ายช้านะครับขอโทษคุณแต้มนะครับ
บอกเนี่ยถ้าเกิดก็ต้องโทรตามกันตามนี้ได้เลยครับ
ครับ
แต่สิ่งสิ่งหนึ่งที่มันมันทำให้เราเหมือนกับอย่างที่พี่แต้มว่า สิบห้า ปีก็ค่อยๆค่อยๆเก็บประสบการณ์การเริ่มต้นมันไม่สำเร็จมาก่อนนะครับพี่แต้มครับ
ใช่
ปกติคนที่ทำเพลงเป็นศิลปินก็คาดหวัง ผลผลตอบแทนผลตอบรับความมีชื่อเสียงหรือเงินทองบังเอิญสินเจริญเนี่ยมันผ่านขั้นตอนการพอออกงานมาปุ๊บเพลงก็ไม่ได้เป็นที่รู้จักมากนัก
ถูกต้องถูกต้อง อ้าว
สตุ้งสตังก็อาจจะไม่ได้ตอนในในช่วงยุคแรกๆเนี่ยเราก็ไม่สามารถที่จะดูแลตัวเองได้แต่มันก็ทำให้เราได้เรียนรู้เป็นขั้นตอนเป็น
อืม ใช่ไหมใช่ไหม
ครับครับ
กระบวนการมาจนสิบห้าปีผมว่าพอถึงตอนนี้มันเก็บเกี่ยวมาจนเรามีประสบการณ์หลายอย่างแล้ว
อืม
เนาะ
ทั้งทั้งเรื่องการทำงานวิธีการทำงานรวมถึง
อืม
เรื่องของการจัดการจัดการชีวิตจัดการสิ่งที่เราจะเจอในแต่ละแต่ละเรื่องแต่ละ
อืม
ประสบการณ์ที่มันขรุขระนั่นแหละ
ราว
แล้วการทำงานระหว่างพี่ระหว่างน้องนี่มันไม่ตีกันตายเหรอวะ
ใช่
อ่
เบื่อไหม
คือคืออะไรรู้ไหม
า
ใช้คำว่าเบื่อดีกว่าครับ
คือคือนี่คือคืออะไรรู้ไหมคือคือพี่พี่เข้าใจนะการที่เป็นพี่เป็นน้องกันเนี่ยเราไม่ต้องเก็บอารมณ์
ครับ
อ๋อ
ครับ
เราไม่ต้อง วางฟอร์ม
ใช่ใช่ใช่
ด่าด่าเลย
ใช่ใช่ใช่พี่แต๋ม
ถูกไม่ถูกเลยไม่เอาไม่จบทุกอย่างเนี่ยคือเก่งอยู่ด้วยกันอยู่พ่อแม่ต้อง
ครับ
จริงๆ
สอนมาดีมากๆเลย
จริงๆแล้วต้องบอกอย่างนี้ครับว่าใน
เนี่ย เดี๋ยวนะพ่อแม่ต้องสอนมาดีแน่ๆเพราะอะไร
ครับครับ ครับ ครับ
มันเป็นพี่เป็นผู้ชายกันหมดสามคนอายุมันก็ไล่ๆกัน
อืม ครับ
ทำงานไม่ตีกันแย่เหรอวะ
อืม
จริงๆต้องต้องบอกอย่างนี้ครับว่าว่า
เนอะ
ในแนวความคิดหลักเนี่ยบอยเขาก็เป็นคนที่มีไอเดียที่ดีอยู่แล้ว
อืม
เบิ้ลเองก็เป็นคนที่ทั้งมีทั้งไอเดียแล้วก็ระบบการจัดการ
อันนี้น่าจะเจ้าอารมณ์
ใช่ก็เป็นไปได้นะ
เนี่ยเนี่ยดูหน้าแล้วเจ้าอารมณ์
ผมก็เป็นคนมีมี
นั่นสบายใจนั่นอะไรก็ได้
ใช่
หยวนหยวนนะ
ใช่ใช่ฮะ
ผม
แต่คนนี้จะอารมณ์อร่วยคอมโพรไมซ์
ใช่
ผมเป็นคนมีความฝันพอสุดท้ายแล้วไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่เนี่ยเราก็จะมีระบบการจัดการที่ให้งานมันเป็นที่ยอมรับ มีจุดร่วมร่วมกันไปถึงกันได้ไม่ว่าจะเป็นการที่แชร์ไอเดียกันหรือว่ามีข้อพิพาทกันในส่วนของเนื้องานบ้าง
อืมอืม อืม เรื่องปกตินะเรื่องปกติการขัดแย้งมันมีอยู่แล้ว
เป็นปกติฮะ เท่านั้นแหละฮะครับ
ถ้าไม่ขัดแย้งก็ไม่เจริญหรอก
เอาเออ
ครับครับ
พูดแต่พี่
ใช่ไหม
เฮ้ยพูดถูกเออ
แต๋มพี่แต๋มแม่นเนอะพี่แต๋มบอกผมดูเจ้าอารมณ์หน่อยพี่เบิ้ลดูอะไรก่อนพี่แต๋มเฮ้ยหมอหมอแต๋มครับอายุห้าสิบผมจะเป็นยังไง
เออ หมอ คือเออก็น่าจะมีลูกสักสองคน
เฮ้ย หมอแต๋มครับช่วยสักห้าแถว
มีสิบแถว
เอาแล้ว
มีเป็นสิบแถวไม่ได้แค่ห้าแถว นะพูดถึงนี่มันมันมันอะไรซึ่งการทำงานระหว่างพี่ระหว่างน้องเนี่ย
ฮะ
พี่แต๋มพูดถูกเลยฮะ
บางคนก็ทำกันไม่ได้นะ
อืม อืม
พูด
ฮะ
ครับ
ถูกเลยฮะ
ทำไม่ได้นะทะเลาะกัน
ผม ผมว่าอย่างเดียวที่ที่มันทำให้เราสามารถที่จะทำงานร่วมกันได้นั่นก็คือ ผมว่าความเข้าใจกันฮะ
อืม
อืม
เราเข้าใจผมเข้าใจว่าพี่บอมเป็นเป็นคนที่มีนิสัยลักษณะนิสัยความคิดแบบนี้ผมเข้าใจว่าบอยเป็นคนมีนิสัยและความคิดแบบนี้พอเราเข้าใจปุ๊บมันก็เลยเกิดการยอมรับ
ใช่ เออ แต่พี่พี่ยังไง
ยอมรับแล้วก็อดทนต่อต่อสิ่งที่เขา
พี่ว่านะมันต้องมาจากพ่อจากแม่เขาต้องสั่งสอนลูกว่าเฮ้ย
อืม
เรานั้นเป็นส่วนสำคัญเหมือนกันนะฮะ
นี่น้องนะ
ฮะฮะฮะ
นี่น้องนะเฮ้ยต้องช่วยกัน
ฮะ
ครับ
นะ
ใช่ใช่
นะนี่น้องดูแลน้องนะพี่ดูแลน้องน้องก็ต้องยอมพี่นะ
แล้วมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆพี่แหม่ม
อืม
ใช่ไหม
สมมติสมมติทะเลาะทะเลาะกันเรื่องงานเดี๋ยวเอาละจะมีสักคนเดินเข้าครัวไปแล้วก็ไปยืนบ่นอะไรกับแม่
เออ
อืม
แม่คอยปลอบเออเดี๋ยว
มัน มัน
อ๋อเหรอ
ค่อยๆคุยกันเรื่อง
พี่แต่มันเคยถึง มันเคยถึงขั้นจะแตกหักเลยนะฮะแต่มันมีจุดกลับผมผมจำเหตุการณ์ได้เลยทะเลาะกันจะแตกหักกันเลย
เหรอ นั่นน่ะสิ เออ อืม
แล้วก็พี่เบิ้ลเนี่ยบอกเลย พอละออก แยกไปเลย
อือฮึ
ผมถามเลยแยกไปทำอะไรมันกลับมาเลยฮะ อันนี้เป็นจุดที่แบบจะกลับมาทันทีเลย แยกไปไปทำอะไรเนี่ยครับก็กลับมา
ครับผม
แยกไปแล้วจะรอด
นั่นครับ
นี่ไปทำ
ไหม
พี่แต่มันโกรธกันไม่ได้เพราะอะไรรู้ไหมฮะเพราะว่าผมอยู่บ้านเดียวกัน
อะไร เออ นั่นน่ะสิ
ทำงานด้วยกันผมมีรายการทีวีสามรายการ
เออ
มีดนตรีออกไปเล่นมีงานต้องคิด
เออ
สมมุติผมโกรธกันอยู่เมื่อเช้า คิดถึงจังมาผมก็ต้องมานั่งถ่ายรายการด้วยกันแล้วเดี๋ยวออกไปเล่นดนตรีด้วยกันแล้วอยู่บนเวทีด้วยกันแล้วมันโกรธกันได้ไม่นานหรอกครับ
ใช่ เออ มันหนีกันไม่พ้นมันเป็นกรรม
ใช่
อันนี้ถูกครับ
เฮ้ย
มันเป็นกรรม
หมอตัน
แต่มันจิตสัมผัส
ตอนคุณ มันเป็นกรรมที่เกิดมันเป็นพี่น้องกันคุณก็เป็นมีกรรมที่ได้มันเป็นน้อง
นี่ตัวจริง
โอ้
มีกรรมมันเป็นน้องไอ้นี่ก็มีกรรมที่ได้เป็นพี่
โอ้
พ่อแม่ก็มีกรรมที่เกิดมาเป็นพวกมึง
สบายแล้ว
พี่แต้มรอนี่พี่แต้มรอนี่นะแต้มรอนี่แป๊บนึงหนิงไปเปลี่ยนชุดพี่แต้มดับไฟไปเปลี่ยนชุดเป็นชุดโชว์นมหน่อย แล้วเดี๋ยวดับไฟดับไฟปุ๊บพี่แต้มจะคอยบอกว่าเดินไปทางไหน
อ่า
ให้นอนอะไรบ้างเอาเอาเอาครับ
อ้าวจริงๆคืออะไรที่พูดได้เพราะเรามีประสบการณ์มาก่อนนี่ก็มีคนใน
แกไม่สอนที่เราพูด
ผู้มีอายุคนหนึ่งอยู่แล้วจะไม่ย่อมย่อมมองเห็นอะไรอยู่ในที่สูงอายุ
ครับ
ฮะ
มากก็เหมือนอยู่ในที่สูง
อืม
ย่อมมองเห็นอะไรต่างๆนานานะโยม
อืม
เห็นด้วยครับ
สาธุ
สาธุ
อ่า
มาถึงจังหวะนี้ผมก็เลยอยากจะพูดอันนี้นิดหนึ่งครับพี่แต๋มครับไม่ค่อยมีโอกาสได้พูดเรื่องนี้นัก
อืม เออเออ
นั่นคือว่าที่จริงแล้วการเดินทางผมสามคนพี่น้องเนี่ย มันมันมีคนที่ให้โอกาสและมีพระคุณเยอะที่สุดเลยฮะ
เออ
ถ้ามีโอกาสจะพูดชื่อได้ครบผมก็จะพูด แต่ว่าที่ผ่านมามันเป็นอย่างนั้นจริง
ดูท่าแล้วมันเซ็นกันทั่วบ้านทั่วเมือง
ๆใช่พี่แต๋มเป็นอย่างนั้นจริงๆแต่พูดถูกเลยฮะ
เยอะไปหมดเลยนะ เออ
คุณผู้ชมคะ เรื่องราวความสนุกสนานของสินเจริญ บราเธอร์สยังมีมาให้ติดตามกันต่อในวันพรุ่งนี้ รับรองว่าพวกเขาจัดหนักจัดเต็มแน่นอนค่ะ ส่วนตอนนี้ไปพักชม เอ็ม วี เพราะๆกันก่อนนะคะ